แกะเลย
แกะกล่อง
มีอะไรบ้างกับบอร์ดไลท์
โอ
ไฟบอร์ดไล้ท์
ไฟเทค
ไฟเตกครับ
ไฟเทคไฟเทคเลยอ่ะ จัดมาเต็มชุดเลยของใหม่ล่าสุดแกะกล่อง
ของใหม่ล่าสุดครับ
แกะกล่อง
แกะเลยแกะเลย
ปั๊บนี่กล่องดูกล่องด้วยดูกล่อง แกะไม่ออก
กองใหญ่กองใหญ่
ของใหม่
กี่บาทครับกี่บาทครับ
อ๋ออันนี้20 บาทครับ
9 บาท9 บาท
ไม่มีอะไรหรอ
ปัน
ถุงดำไว้ให้คิวคืนนี้ครับ เดินไปเก็บขยะครับนี่ถุงดำ
<laughs> เก็บกดขาย
ไปเก็บคนไกลเลย
<laughs> นี่ครับ
ให้ดูครับ
ดูครับ ตังไฟมาใหม่ร้อนๆเลยครับ
ร้อนๆเลยครับนี่ร้อนๆเลยกระดาวเลยครับนี่
กระเดาเลยครับ ตังมาร้อนๆนะครับ
ของใหม่ล่าสุดแกะกล่อง
เจ๊กล่องครับ
ให้ดูดิจิตอลเลย รีโมทครับนี่รีโมทมีรีโมทด้วย
รีโมทครับ
นี่ ครับ
นี่ครับไฟบอลไลท์
นี่มาแล้วนี่สายครับ
ถ่ายครับถ่ายครับ
มาพร้อมสาย
รีโมทก็มีครับรีโมทก็มีครับ
นี่รีโมทแล้วนี่ automatic อันนี้คู่มือครับ
คู่มือครับอ่านดูครับ
นี่คู่มืออ้าวรีโมทมาไงวะเนี่ย
หมดเต็มเลยครับ เนี่ยไปดับบอลไลท์ครับ
อันนี้เป็นเลเซอร์ครับ
เลเตอร์ครับไปบอลไลท์ครับ
นี่เลเซอร์ สั่งมาอีกชุดหนึ่งแกะกล่องเหมือนกัน
เลตุดหนึ่งครับแกะกล่องครับอันใหม่เลยครับมีรีโมทด้วยครับรีโมท
นี่ สั่งมาเหมือนกันดิคู่มือตา
รีโมทครับรีโมท
สั่งมาใหม่ล่าสุดแกะกล่องนี่
<laughs>
ไฟเลเซอร์
หล่อเลยครับ
ดิจิตอลครับนี
มีรีโมทเลยครับสายก็มีครับ
่มีสายด้วยนี่
แจ๋วเลยครับโอ้เต็มเลยครับไหนมีอะไรบ้าง
สายครับนี่ครับ นี่แบบมีขาตั้งเลยนี่ขาตั้งนะขาตั้งไฟเทคนี่
ขาตั้ง อ๋อ
ดิจิตอล
แจ๋วเลย
นี่ครับ
โอ้ไฟ
เป็นหัวเลเซอร์ครับ
ไหนนะไฟไป
นี่ครับยิงทีเดียวกางเกงขาดหมด
กี่บาทกี่บาท กี่บาทนี่กี่บาท
นี่ก็20 บาทเหมือนกันครับ
9 บาทเหมือนกัน <laughs> วันเลงจบแล้ว
นี่ก็จะประกอบไปนะครับ
ประกอบไม่ดูดิ
ประกอบ
ประกอบได้ไหม
นี่จะประกอบไปดูนะ
โคตรเท่เลยครับไป เตรียมยังไงพี่ต้น เตรียมยังไง
เสียบตรงปลั๊กครับ
อ๋อต้องพัก <laughs> ไม่มีไฟก็เตรียมไม่ได้
มันต้องใช้ไฟนะครับเราไม่มีไฟก็เสียบไม่ได้
นั่นแหละ ไม่ใต้ไอ ไฟไร้ฉายครับ
นี่ครับขาตั้งเขาจะเป็นแบบนี้ครับแบบขยับได้
ไป ไต่ตาเตรียมไปดูหนัง
ดูหนังดูอะไรครับ
เหมือนตาเตรียมเลย
แต่